เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของยานกทั่วโลกค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีอายุวัณโณสุขังพลังนะคะ มีใจที่สู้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 เข้มแข็งกับทุกเรื่องในโลกนี้เลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ยานกพาชมกิจกรรมนะคะหลานๆน่ารักเลยนะคะมาเอากำลังใจ ก่อนตอนก่อนทำงานทุกครั้งนะคะ เช้าสายบ่ายเย็นค่ะ เอฟ ซี แล้วก็ไปชมกิจกรรมของยานกวันนี้เริ่มฉาบนะคะ ฉาบผนังรั้วเริ่มเข้าฉาบตัวบ้านกันแล้วนะคะ แล้วก็ไปดูการเลือกวัสดุอุปกรณ์ของยานกกันนะคะ ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่ช่วยชมค่ะ
กินยากินยาด้วยลำวงด้วย กินน้อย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  กินน้ำน้ำกินน้ำครับกินน้ำกินน้ำเก่งมาก กินน้อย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 
เก่งมาก
กินน้อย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 กินน้อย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 คุณน้องสองมือเชียร์กินน้อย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 กินน้อยเก่งมากกินยาเก่งมากค่ะ เก่งทั้งคู่เลย เก่งทั้งคู่เลยค่ะเก่งทั้งคู่เลย ครับคุณเห็นไหมครับเนี่ย มังกรใส่ถุงเท้านะครับเห็นไหมนี่จับโชว์ปู่เลย นี่มังกรมีรองเท้าถุงเท้าครับผม
เช้าอากาศเย็นก็ใส่ถุงเท้าก็เสื้อแขนยาว
ฝนตก สวัสดีค่ะดิ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ น่ารักเกินไปไหม ไม่ได้อุ้ม ไม่ได้อุ้ม
ยายหน่อย ยายไม่ได้อุ้ม ยายไม่ได้อุ้ม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้เอาเอา เอาจะหน่อยเหรอตั้งแต่มาอุ้มแต่พี่มังกรไม่ได้อุ้มหนูเลย เดี๋ยวย่าไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวย่ามานะคะไป ไม่ยอมไป ไป ไป ไม่ยอมไป ไปเดี๋ยวย่าไปทำงานก่อนนะคะ
ย่ามาใหม่เกาะแน่นเลย เกาะแน่นเลย
เดี๋ยวย่าไปทำงานานก่อนนะไป ไปทำงานก่อนนะคะ พี่กรณ์ย่าไปทำงานก่อนนะคะ นะคะผมมังกร อืม ผักอีตูผักอีตู โอ้ แลบ เม็ดมันหวานโรยไหม มันก็ขึ้น ให้ให้เพื่อนร่วมงานได้เอาต้นไปปลูกที่บ้านกันคนละต้นสองต้น ยังไงก็มีกิน แกงเลียง อร่อยอร่อย กลับไปไหนแล้วค่ะ กลับให้โลก ฉาบรั้วแล้วค่ะปู่ ฉาบรั้วแล้วค่ะฉาบรั้วแล้วค่ะ รั้วจะสวยงามแล้วค่ะปู่ เออ เรื่อง เรื่องบ้านคุณแจง
ย่านกมาทำอะไร
มาดูประตูค่ะปู่ ของเราจะใช้ประตูยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ก็คือจะมีบัว วงกบอะไรต่างๆจะมีบัวแล้วก็ วงกบเขาจะหนาอย่างเงี้ยค่ะปู่ วงกบหนามาก ราคาพิเศษ พอวงกบหนาแล้วเขาก็จะมีบัวเนี่ยบัวไปหุ้มอย่างเงี้ยค่ะปู่ บัวที่ไปหุ้มวงกบอีกทีนึง นะคะ ก็จะเอาวงกบใส่เข้าไปอย่างเงี้ย บัวเขาก็จะหุ้มวงกบ มันก็เลยราคา <laughs> ราคาก็แบบ โอเคเลย เราก็ใช้รุ่นๆประตูห้องน้ำประตูห้องอะไร โอ้ดูอะไร
มาดูสี
สีสีมาร์กเบอร์หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวย่านกไปดูกระเบื้อง แยกย้ายกันทำหน้าที่นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็มี งานสแตนเลสอย่างเงี้ยค่ะสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ เอฟ ซี นะคะท่านใดที่ไม่ชอบเหล็กดัด ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ก็ สำเร็จเลยประกอบสำเร็จได้เลย สวยงามเลย นะคะ ราคาก็ประมาณนี้นะคะหนึ่งชุด หนึ่งชุดสองบานนี่นะคะ เหล็กดัด ประมาณนี้ค่ะจี สวยงามไปเลยนะคะถ้าคน คนไม่ชอบงานเหล็กนะคะ สวัสดีครับผม เยอะแยะมากมายหลายอย่างน้องนัท <laughs> สีมั่งกระเบื้องมั่งเลย ให้เขาดูว่าว่าเดี๋ยวนี้ สำเร็จ
ใช่ครับมีสำเร็จแล้ว
สำเร็จสวยงามเนาะน้องนัท ชอบแบบไหนได้หมด
ราคาไม่สูงด้วย
ใช่ค่ะ
เนี่ยจัดโปรนะครับ
มีโปรใช่ไหมคะถึง
มีสองพันห้าสองพันหก
อ๋อ นี่ไงพี่น้อยใช้รุ่นนี้อยู่ตอนนั้นนะ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้นะคะที่ไปติดที่เรือนมังกรมิเกลค่ะ เอฟ ซี อันสำเร็จสวยงามเลยค่ะ เนี่ยค่ะที่ไปติด เรือนรับรองมังกรมิเกลก็จะรุ่นนี้นะคะแต่ถ้าเป็นหมู่บ้านนั่นย่านกสั่งทำพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าบานของเราจะใหญ่ ใหญ่กว่าพิเศษเราใช้สี่บานเราไม่ได้ใช้สามบานนะนะคะ เอฟ ซี แต่นี่ก็สวยนะคะสำหรับผู้ที่สร้างบ้านใหม่ที่อยากได้สำเร็จเลยประกอบสำเร็จเลยก็อย่างนี้ก็ดีนะคะสวยงามรวดเร็วค่ะ เตรียมสั่งกระเบื้องห้องน้ำใหม่ค่ะ เพราะว่า ฉาบแล้วก็ต้องมีกระเบื้องครบนะคะ เอฟ ซี นะคะย่านกก็มาดู สุขภัณฑ์ด้วยค่ะ สวยๆทั้งนั้นแหละค่ะ เอฟ ซี แต่ว่า อยู่ที่ลูกค้าชอบแบบ ประมาณไหนสีไหนลายไหนอย่างเงี้ยค่ะ เอฟ ซี สวยงามเยอะแยะ ถ้าสไตล์วัยรุ่นเขาก็จะบานรุ่นใหม่เนี่ยนะคะเขาจะขาวดำเทาประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเขาก็จะเอาประมาณนะคะสีที่ดูเรียบ เรียบหรูแต่ว่าคลาสสิกนะคะ เอฟ ซี ก็อยู่ที่ ที่คนชอบนะคะ มีเยอะนะคะ อันนี้อยู่ที่ดูโฮมค่ะ เอฟ ซี ยานกมาดูโฮม ส่วนมากก็จะไป บุญถาวร ดูโฮม โฮมโปรนะคะ ก็จะไป พี่โลกก็จะมี ไทยวัสดุ โกลบอลเฮาส์ โฮมโปร มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ เอฟ ซี อันนี้ก็ไซส์ใหญ่นะคะ หกสิบคูณเมตรยี่สิบ เนี่ยยานกชอบชอบค่ะ สวยมากเลยนะคะ ภาพชุดที่จะไปแต่งผนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยๆทั้งนั้นแหละค่ะ เป็น ภาพชุด มีสัตว์ป่าร่มรื่น อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กๆ เด็กๆอย่างมังกรมิเกลเนี่ย <laughs> นะคะ ก็มีปลาการ์ตูนค่ะ เอฟ ซี สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ภาพชุดหนึ่งมีหกแผ่นนะคะ ก็คือเมตรยี่สิบคูณเมตรแปดสิบค่ะ ภาพหนึ่งชุดนะนะคะ ราคาประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ชุดละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็คืออยู่ถาวรเลยเพราะว่าเขาเป็นกระเบื้องค่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่ชอบธรรมชาติก็จะเป็นภาพนี้นะคะ นั่งเล่นชมธรรมชาติค่ะ เอฟ ซี ยานกอย่างชอบเลย <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ยานกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่กรุณากดติดตามให้กำลังใจนะคะ ให้ พรอันเป็นประเสริฐให้กับย่านกนะคะ แล้วก็หลานๆ แล้วก็ ทีมงานของย่านกทุกคนเลยนะคะ ก็ขอบุญกุศลที่ย่านกได้สร้างทำทุกบุญทุกอย่างเลยนะคะ ก็ส่งให้ เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลก ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเลยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ถ้าคอตกแล้วโอ๊ยโอ๊ย หนังหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเลยลูก